วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม เนื้อสิบอย่าง ยังมีเนื้ออีกประเภทหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้โดยตรง ซึ่งไม่ประกอบด้วยลักษณะทั้งสามอย่าง ภิกษุจะฉันไม่ได้ทั้งนั้น จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ก็ต้องอาบัติทันที ทั้งในขณะรับและในขณะฉัน เนื้อสิบอย่าง คือ เนื้อมนุษย์ ช้าง ม้า สุนัข งู ราชสีห์ เสือโคร่ง เสือเหลือง เสือดาว และหมี เนื้อเหล่านี้เรียกว่า อกัปปิยมังสะ เนื้อที่ไม่สมควร ภิกษุฉันเนื้อมนุษย์ ต้องอาบัติทุลใจ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสอยู่ เขาสละเนื้อของเขาถวายก็ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อมนุษย์ รูปใดฉันต้องอาบัติทุลใจ อนึ่ง ภิกษุยังไม่ได้พิจารณา ไม่พึงฉันเนื้อ รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุฉันเนื้อเก้าอย่างที่เหลือ มีเนื้อช้างเป็นต้น ต้องอาบัติทุกกฎ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อช้าง ม้า สุนัข งู ราชสีห์ เสือโคร่ง เสือเหลือง เสือดาว และหมี รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ เหตุผลที่ห้ามฉันเนื้อสิบอย่าง ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาว่า เนื้อมนุษย์ทรงห้าม เพราะมีชาติเหมือนตน เนื้อช้างและม้าทรงห้าม เพราะเป็นราชพาหนะ เนื้อสุนัขและเนื้องู ทรงห้าม เพราะเป็นของสกปรก ฉันเนื้อสุนัขกลิ่นตัวแรง เหม็นเหมือนกลิ่นสุนัข หากสุนัขได้กลิ่น ก็เห่าและกัดได้ เนื้อสัตว์ห้าจำพวก มีราชสีห์เป็นต้น ทรงห้าม เพื่อต้องการความไม่มีอันตรายแก่ภิกษุทั้งหลาย พระฉันเนื้อเสือกลิ่นตัวเหมือนเสือ เวลาเข้าไปอยู่ป่า เสือก็กัด เนื้อ กระดูก เลือด หนัง และขนของสัตว์สิบจำพวก มีมนุษย์เป็นต้น ก็ไม่ควรทั้งหมด เมื่อภิกษุรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ฉันเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาเนื้อสิบอย่าง เป็นอาบัติ รู้เมื่อใด พึงแสดงอาบัติเมื่อนั้น ไม่ถามก่อนรับด้วยตั้งใจว่า เราจักฉันต้องอาบัติทุกกฎ เพราะรับ รับด้วยตั้งใจว่า เราจักถามก่อนจึงต้องฉัน ไม่เป็นอาบัติ อาหนึ่ง เป็นอาบัติ เฉพาะภิกษุผู้รู้ แล้วฉันเนื้อที่เป็นอุทิศมังสะ เนื้อที่เขาฆ่าเฉพาะตน เธอรู้ในภายหลัง ไม่ควรปรับอาบัติ แต่นมสดของสัตว์ที่มีเนื้อเป็นอกัปปิยะ เนื้อที่ทรงห้ามสิบอย่าง ภิกษุดื่ม ไม่เป็นอาบัติ โดยปกติแล้ว พระควรระวังเรื่องการบริโภคนี้ให้มาก ถ้าตามใจปาก ตามใจท้อง จะรักษาศีลไม่ได้ และจะทำให้ลำบาก ในอนาคต เมื่อมีโยมเอาแกงปลา แกงเนื้อมาถวาย เมื่อเกิดความสงสัย ควรถามเสียก่อนว่า เนื้ออะไร ทำเพื่อใคร ถ้าเขาตอบว่า เนื้อวัวครับ ผมซื้อมาจากตลาด ทำกินเอง แล้วแบ่งเอามาทำบุญส่วนหนึ่งครับ อย่างนี้พระฉันได้ไม่เป็นอาบัติ โยมผู้อุปถากพระ ควรถวายปลาและเนื้อที่สมควรเท่านั้น อย่าถวายปลาและเนื้อที่ไม่สมควร จะทำให้พระต้องอาบัติ เมื่อพระต้องอาบัติ จะทำให้บุญกุศลของโยมที่ถวายทานลดน้อยลง